ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ BankDekD พอดแคสต์ คุณกำลังฟัง BankDekD พอดแคสต์ เป็นพอดแคสต์ที่จะพูดถึงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ BankDekD Podcast วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของตึก World Trade Center หรือเหตุการณ์ ไนน์ วัน วัน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วันนี้เป็นตอนสุดท้ายนะครับ คือตอนที่สาม เราจะพูดถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ผู้ก่อการร้าย อุสมะบินลาดิน และอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมด ตั้งแต่เริ่มจนจบและผลกระทบที่เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังกันได้เลยครับ แผนการก่อการร้ายได้เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือเหตุการณ์นายวันวันที่ทุกคนรู้จักกัน โดยมีการจี้เครื่องบินของผู้ก่อการร้าย สิบเก้า คน ที่เข้าควบคุมเครื่องบินพาณิชย์ สี่ ลำ และใช้เป็นอาวุธฆ่าตัวตายในการก่อการร้ายถึง สี่ จุด ก็คือ World Trade Center ทั้งสองตึก เพนตากอน หนึ่ง ตึก และเป้าหมายเพิ่มเติมในวอชิงตันอีกหนึ่งตึก แต่โชคดีที่ทำไม่สำเร็จ ตกลงในสนามในรัฐเพนซิลเวเนีย ทำให้เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์โจมตีจากต่างประเทศที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยความพยายามดังกล่าวได้รับการวางแผนอย่างรอบคอบโดยกลุ่มอัลไคดาหรืออัลกออิดะ นำโดยโอซามะบินลาดิน วางแผนการโจมตีนี้จากอัฟกานิสถาน โดยส่งผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินจำนวน สิบเก้า คนด้วยกัน แบ่งกันเป็น สี่ ทีม เข้ายึดเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดห้าเจ็ด ของ American Airlines และ โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด ของ United Airlines แต่ละทีมมีสมาชิกที่ขับเครื่องบินเป็นหนึ่งคน โดยพวกเขาได้มาเรียนขับเครื่องบินที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในจำนวนคนร้ายทั้งหมดมี สิบห้า คนที่เป็นคนซาอุดิอาระเบีย มี สอง คนที่เป็นคนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอีก สอง คนมาจากอียิปต์และเลบานอน ต้นกำเนิดของอัลกออิดะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อสหภาพโซเวียตบุกอัฟกานิสถาน ไม่นานหลังจากการรุกราน อุสมะบินลาดิน เดินทางไปอัฟกานิสถาน และช่วยจัดระเบียบมูจาฮิดีนอาหรับ ร่วมกับอับดุลลาฮับซาม ชาวปาเลสไตน์ จอร์แดน ผู้มีอิทธิพลต่อบินลาดิน บินลาดินและอับซาม ต่างก็ต้องการใช้กำลังนี้เป็นกองกำลังตอบโต้อย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องชาวมุสลิมที่ถูกกดขี่ทั่วโลก หลังจากนั้นไม่นาน อับซัมถูกสังหารในประเทศปากีสถาน ไม่ทราบแน่ชัดว่าบินลาดินอยู่เบื้องหลังหรือไม่ อย่างไรก็ตาม บินลาดินก็มีอิสระที่จะควบคุมกองกำลังได้อย่างเต็มที่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บินลาดินย้ายไปซูดาน ซึ่งเขาเป็นผู้นำปฏิบัติการในแอฟริกาตะวันออก รวมถึงการโจมตีกองกำลังสหรัฐที่เมืองโมกาดิซูในโซมาเลีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ภายใต้แรงกดดันของซาอุดิอาระเบียและอเมริกา การรุกรานคูเวตของอิรักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นจุดที่บินลาดินหันเหความสนใจไปยังสหรัฐอเมริกา เขาเรียกร้องให้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียไม่ต้องรับทหารสหรัฐอเมริกาจำนวน ห้าแสน นาย เขาตีความพระศาสดามูฮัมหมัดว่าเป็นการห้ามการปรากฏตัวของพวกนอกศาสนาอย่างถาวรในอาระเบีย สิ่งนี้ผลักดันให้บินลาดินโจมตีเป้าหมายทางทหารของสหรัฐในซาอุดิอาระเบีย และเหตุจูงใจหลักที่เขาอ้างเหตุผลในการก่อเหตุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน นั่นคือการสนับสนุนอิสราเอลของสหรัฐอเมริกา การคงทหารสหรัฐประจำการไว้ในซาอุดิอาระเบีย และการลงโทษต่ออิรัก ที่มาของการโจมตีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คาลิดซิก มูฮัมเหม็ด หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มกองกำลังของบินลาดิน ได้เสนอแผนการจี้เครื่องบินจำนวน สิบสอง ลำ บนชายฝั่งตะวันออกและตะวันตก โดยจะพุ่งเข้าชนกับตึก World Trade Center ตึก Empire State ในนิวยอร์ก เพนตากอนในอาร์ลิงตันเวอร์จิเนีย พรูเดนเชียลทาวเวอร์ในบอสตัน ทำเนียบขาว และหน่วยงานของรัฐในวอชิงตันดีซี วิลลิสทาวเวอร์ในชิคาโก อิลลินอยส์ แต่แผนการนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้น เนื่องจากบินลาดินคิดว่าแผนการนี้มีความซับซ้อนเกินไป อย่างไรก็ตาม ในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บินลาดินได้อนุมัติปฏิบัติการเครื่องบิน โดยมุ่งเป้าไปที่ตึก World Trade Center ทำเนียบขาว ศาลากลางสหรัฐ และเพนตากอน เพราะเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่การล่มสลายทางการเมืองของรัฐบาลกลางสหรัฐ โดยแผนการนี้เริ่มต้นโดยการให้บุคคล สี่ คน ได้แก่ นาวาฟ อัมรัสมี และคาลิด อันมิดา เป็นพลเมืองชาวซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทำให้ง่ายสำหรับการขอวีซ่าสหรัฐอเมริกา วาลิด มูฮัมหมัด คอลิน บินอันดัส และอาบูบารา อันไดซี เป็นพลเมืองของเยเมน ไม่สามารถขอวีซ่าได้ จึงมอบหมายให้เป็นส่วนหนึ่งของฝั่งปฏิบัติการในเอเชีย แผนเบื้องต้นในการโจมตีนั้น เริ่มต้นโดยการส่งสมาชิก ห้า คน สมัครการฝึกบินในสหรัฐอเมริกาพร้อมกัน เพื่อมาฝึกอบรมสำหรับนักบินพลเรือนในประเทศสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามนักบินดังกล่าวก็ถูกปฏิเสธวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากเจ้าหน้าที่กังวลว่าผู้คนจากเยเมนจะพำนักอยู่เกินเวลาที่พวกเขาให้และหางานทำในประเทศ อย่างไรก็ตามผู้ก่อการร้ายทุกคนก็ทำทุกวิถีทางจนได้รับวีซ่าเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้ในที่สุด บางคนจ่ายเงินมัดจำ สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อไปฝึกบินที่ศูนย์ฝึกการบินฟลอริดา และใช้ใบสมัครพื้นฐาน สำหรับความพยายามในการขอวีซ่านักเรียน แทนที่จะไปขอวีซ่าเยี่ยมเยียนที่เขาเคยขอ ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หนึ่งปีก่อนเกิดเหตุการณ์นายวันวัน สมาชิกคนอื่นๆของทีมการก่อการร้าย ส่งอีเมลไปกว่า หกสิบ ฉบับ ไปยังโรงเรียนฝึกการบินหลายๆแห่งในประเทศสหรัฐอเมริกา จนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาได้รับการตอบรับจากโรงเรียนการบินในประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับวีซ่าสหรัฐอเมริกาที่เมืองเวนิส รัฐฟลอริดา หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปเรียนการบินที่อเมริกา และสุดท้ายได้ไปสมัครเป็นนักบินอาชีพในสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์และยูไนเต็ดแอร์ไลน์ จนเกิดเหตุการณ์ปล้นเครื่องบินและพลีชีพตนเอง โดยพุ่งเข้าชนตึก World Trade Center ทั้งสองตึก และอาคารเพนตากอน ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือเหตุการณ์นายวันวันที่ทุกคนได้ทราบกัน หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นและรู้ว่าผู้ก่อการร้ายคือใคร ไม่กี่เดือนหลังจากการโจมตี เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นวันที่เปิดฉากทำสงครามในอัฟกานิสถาน ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น ดำเนินมาตรการตอบโต้เหตุวินาศกรรม โดยการเริ่มสงครามต่อต้านการก่อการร้าย ภายใต้ชื่อปฏิบัติการเสรีภาพยั่งยืน Enduring Freedom โดยได้รับความสนับสนุนจากนานาชาติ เพื่อกำจัดกลุ่มอัลไคดา หรืออัลกออิดะ และตามล่าบินลาดิน การรุกรานอัฟกานิสถาน เพื่อขับรัฐบาลตาลิบัน ซึ่งให้ที่พำนักแก่สมาชิกอัลกออิดะ หลายประเทศเพิ่มกฎหมายต่อต้านการก่อการร้าย และขยายอำนาจการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น โดยเริ่มต้นในเดือนตุลา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยกองทัพสหรัฐทยอยเคลื่อนย้ายกำลังทางทหารเข้าร่วมสงครามในอัฟกานิสถาน โดยมีภารกิจตามล่าตัวอุสมะบินลาดิน และป้องปราบกลุ่มกองกำลังติดอาวุธตาลีบัน ที่พัวพันกับกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงรัฐบาลของบารักโอบามา ได้ให้คำมั่นกับชาวอเมริกาว่าจะยุติสงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน แต่ปรากฏว่ามีจำนวนทหารสหรัฐถูกส่งไปทำสงครามที่อิรักถึงประมาณ หกหมื่นแปดพัน นาย และในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน โอบามาได้เพิ่มกำลังทหารสหรัฐในอัฟกานิสถานถึง หนึ่งแสน นาย เพื่อจุดประสงค์ในการหยุดยั้งนักรบตาลิบัน และสร้างความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลอัฟกานิสถาน และในที่สุดวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังลอยนวลมาได้นานหลายปี ประธานาธิบดีบารักโอบามา รองประธานาธิบดีโจไบเดน ฮิลลารีคลินตัน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาในขณะนั้น และบรรดาสมาชิกทีมความมั่นคงแห่งชาติ กำลังเฝ้าติดตามภารกิจสังหารอุสมะบินลาดิน ภายใต้แหล่งกบดานสุดท้ายที่เมืองแอบบอตตาบัดในปากีสถาน หลังจากค้นหาตัวมานานเกือบสิบปี และสามารถสังหารได้ที่ปากีสถาน โดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษทางทหารของสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และคาลิดซิก โมฮัมเหม็ด ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้วางแผนการโจมตี ถูกจับกุมตัวในปากีสถานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก่อนจะนำไปควบคุมตัวที่เรือนจำอ่าวกวนดานาโมในคิวบาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โอบามาประกาศเริ่มถอนกำลังสหรัฐจากอัฟกานิสถาน ในขณะที่มีความพยายามจัดเจรจาครั้งแรกระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐ กลุ่มตาลีบัน และรัฐบาลอัฟกานิสถาน ขณะที่ธันวาคมปีเดียวกัน สหรัฐอเมริกาถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากอิรัก และเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาลอัฟกานิสถานมีการลงนามในข้อตกลงความมั่นคงสองฝ่าย ระหว่างสหรัฐและข้อตกลงแบบเดียวกันกับนาโต ซึ่งมีทหารต่างชาติ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นายในสังกัดนาโต โดยรัฐบาลสหรัฐจะยังคงทหาร เก้าพันแปดร้อย นาย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนาโตยุติภารกิจการสู้รบกับอัฟกานิสถาน ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภารกิจของทหารสหรัฐในอัฟกานิสถาน คือการปราบปรามการก่อการร้ายของกลุ่มตาลีบัน และการฝึกสอนทักษะการสู้รบให้แก่ทหารกองทัพรัฐบาลอัฟกานิสถาน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รัฐบาลโอบามาได้เริ่มถอนกำลังทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถาน ถึงแม้เมื่อมาถึงยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการกลับมาส่งทหารสหรัฐ สามพัน นายไปยังอัฟกานิสถานเพิ่มอีก จนมีทหารสหรัฐประจำการในอัฟกานิสถานเมื่อถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นาย ซึ่งในปัจจุบันนี้กองทัพสหรัฐได้ถอนทัพทั้งหมดในอัฟกานิสถานหลังไปประจำการอยู่เกือบ ยี่สิบ ปี ทำให้เกิดความกังวลว่าเครือข่ายอิสลามหัวรุนแรงจะกลับมามีอิทธิพลอีกครั้ง จนในวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มตาลีบันที่เริ่มเปิดฉากบุกยึดเมืองต่างๆในอัฟกานิสถานมาตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม เร่งบุกโจมตียึดเมืองต่างๆ จนสามารถยึดเมืองเอกของจังหวัดซารันในอัฟกานิสถานได้เป็นจังหวัดแรกและเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มตาลีบันได้บุกโจมตียึดกรุงคาบู เมืองหลวงได้อย่างรวดเร็วในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ขณะที่ประธานาธิบดีอัฟกานิสถาน อัชราฟ กานี หลบหนีออกนอกประเทศ จนทำให้สถานการณ์ในกรุงคาบูตกอยู่ในความโกลาหล ตึงเครียดอย่างหนัก ผู้คนชาวอัฟกันพยายามอพยพหนีภัยออกจากอัฟกานิสถาน และนี่คือทั้งหมดของเหตุการณ์ก่อวินาศกรรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างบนโลกเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการตรวจสัมภาระก่อนขึ้นเครื่องบิน ที่ตอนนี้จำเป็นต้องมีการตรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนกว่าเดิมมาก รวมถึงการขอวีซ่าเข้าประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เพิ่มความละเอียดขึ้นมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว และยังนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดสงครามระหว่างสหรัฐกับกลุ่มก่อการร้าย เช่นสงครามในอัฟกานิสถานที่กินเวลายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปี แต่ในที่สุดก็จบสิ้นลงแล้ว เมื่อประธานาธิบดีโจไบเดนได้ถอนกำลังทหารสหรัฐออกจากอัฟกานิสถานทั้งหมดเมื่อไม่นานมานี้ และนี่คือทั้งหมดของเหตุการณ์วินาศกรรม นายวันวันทั้งสามตอน ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลำดับเหตุการณ์ และผู้ก่อการร้าย และสิ่งที่เกิดขึ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของนายวันวัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆมาฟังเรื่องราว ความรู้ที่น่าสนใจ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว อย่าลืมติดตามกันต่อใน อี พี หน้า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นเรื่องที่มีความรู้ เป็นเรื่องที่มีสาระอะไร อย่าลืมติดตามกันต่อใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงวันนี้ ทั้งสามตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกๆคนจะได้รับความรู้ในเรื่องของเหตุการณ์วินาศกรรมนายวันวัน ไม่มากก็น้อย และแนะนำให้กับทุกคนถ้าหากว่ามีโอกาสเมื่อฟังสามตอนนี้จบแล้ว เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา และเดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ไนน์ วัน วัน The Memorial ทุกคนจะได้ซึ้งและซาบซึ้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมาก และนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดของเหตุการณ์ ไนน์ วัน วัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับ BankDekD Podcast และ BankDekD Channel ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างเรื่องราวสาระดีๆ ให้ทุกคนได้ฟังอีก แล้วเจอกัน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel BankDekD ด้วยนะครับ และพบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ